สวัสดีค่ะ ก็มาพบอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาเป็นเรียนชีตครูบ้างนะคะลายมือสวยๆแบบนี้นะคะ หรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าสวยแหละเนาะ <laughs> อ่าเรื่องเคมีอินทรีย์นะคะ ก็ชีตครูเนี่ยมันจะย่อๆนะคะ แต่ว่าเชื่อถือว่าครบนะคะ สารประกอบอินทรีย์เนี่ยอีกนิดนึงนะคะ ก็จะหมายถึงสารประกอบที่มีธาตุคาร์บอนในองค์ประกอบหลักนะคะ อย่างที่หนูรู้กันก็คือจะมี C มี H อยู่แล้วนะคะ โดยเกิดจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยหรือว่าจากการสังเคราะห์ก็ได้นะคะ ถ้าสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีนนะคะ ดี เอ็น เอ แล้วก็ถ้าสังเคราะห์ก็จะเป็นพวกมีเทน พวกกลูโคสหรือว่าพวกพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งอีพวกต่างๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีหมู่อยู่ ซึ่งหนูจะได้เรียน คราวหน้านู่นเลยนะคะคราวหน้านู่นเลย อ่ะพันธะของมันนะคะ อย่างที่บอกไปก็ C เนี่ยก็จะมีเป็นธาตุหมู่สี่มีเวเลนซ์สี่อิเล็กตรอนนะคะ เกิดเป็นพันธะโควาเลนต์กับอะตอมข้างเคียงได้สี่พันธะ ก็คือเกิดได้สี่แขนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามหรืออาจจะเกิดกับธาตุอื่นก็ได้ เช่น เกิดกับออกซิเจนก็ได้ไนโตรเจน คลอรีน ซัลเฟอร์ก็ได้ หรือจะเป็นพวกฟลูออรีนได้หมดเลยนะคะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องใหม่แล้วนะคะ ก็คือการเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูให้หนูลองไปทบทวนเรื่องแบบเส้นนะคะ แล้วก็แบบลิวอิสแบบจุดนะคะ ดังนั้นพอมาบทนี้แล้วเนี่ย เราจะทวนแค่แบบเส้นก็พอนะคะอ่าการเขียนสูตรโครงสร้างแบบที่หนึ่งนะลูก โครงสร้างลิวอิสนะคะ เขาบอกว่าจะเขียนในแบบจุดหรือแบบเส้นก็ได้ ข้อดีก็คือมองเห็นชัดเจนมาก แต่ว่าใช้พื้นที่เยอะนะคะ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการเขียนด้วยนะคะ อ่ะอย่างอันนี้นะคะ ซี สาม เอช แปด เราก็ใส่ไปสิลูก C สามตัวนะคะ แล้วก็มี H หกตัว ให้มันได้ครบแขนมันนะลูก แบบนี้นะคะ อ่าแบบนี้ นักเรียนคะงั้นยกตัวอย่างนิดนึง ถ้าเป็น ซี สอง H H สอง ล่ะ นักเรียนจะทำยังไง นักเรียนก็ต้องรู้ว่ามี C สองตัวแล้ว มี H สองตัวแสดงว่าต้องใส่ H อย่างละข้างแล้ว ทีนี้ตรงกลางครูถามว่าใส่พันธะอะไรลูก อุ้ย อะไรเนี่ย ตรงกลางใส่พันธะอะไรคะ ก็ต้องเป็นพันธะสามเพื่อให้แขน C มันครบเท่าไหร่ลูก สี่ อันนี้ก็คือพันธะสามนะคะ โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างแบบย่อบ้างนะคะ โครงสร้างแบบย่อแบบที่สองนะ เขียนแสดงเฉพาะพันธะคู่พันธะสามนะคะ ถ้ามีกลุ่มอะตอมซ้ำให้เขียนไว้ในวงเล็บนะคะ และใส่จำนวนซ้ำที่เป็นเลขห้อยท้าย ข้อดีคือใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าทำให้มองยากนิดนึงนะคะ เด็กๆก็จะงงเรื่องนี้นิดนึง อ่ะทีนี้การเขียนแบบย่อเนี่ยเขียนได้สองแบบก็คือแบบมีขีดกับแบบไม่มีขีด แต่ส่วนใหญ่นะคะลูกในบทนี้เราจะใช้แบบไม่มีขีดนักเรียนดูนะ มีขีดกับไม่มีขีดแค่เดียวเอง ก็คือ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช สาม นักเรียนสังเกตว่าเหมือนกันเลย ตรงเนี้ยอันนี้มาใส่ขีด แต่พอมาอันเนี้ยไม่ใส่ขีด นะคะ ก็คือเขียนได้สองแบบนั่นเอง อ่ะมาดูว่าเขียนยังไงนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ นักเรียนตัวนี้ ซี เอช เลยลูก ซี เอช สาม นี่เราก็เขียน ซี เอช สาม แบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ขอเป็นสีนะจะได้รู้ นี่ ซี เอช อะไรคะ มี C แล้วก็ H กี่ตัวลูก มีขีดก่อนใช่ไหมแบบสอง โอเค ตัวต่อมาค่ะลูกสาว ซี เอช อะไรเหมือนกัน ซี เอช สอง เหมือนกัน ถามว่ามี ซี เอช สอง ซ้ำอีกแล้ว ตัวที่สามซ้ำไหมซ้ำ ตัวที่สี่ซ้ำไหมซ้ำ แสดงว่ามี ซี เอช สอง กี่ตัวลูก สี่ตัว นะคะ พอเป็นตัวสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเป็น ซี เอช เลยคะ ซี เอช สาม เราก็ขีด ซี เอช สาม หรือนะคะ หรือแบบเอาขีดออกก็จะเป็นอะไรลูกเขียนต่อกันไปเลย ก็เป็น ซี เอช สาม วงเล็บ ซี เอช สอง เอาขีดออกแล้วนะ แล้วก็วงเล็บสี่ตัวแล้วก็เป็น ซี เอช สาม แค่นี้ลูก นะคะ เบบีมาก อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมลูก ซี เอช อะไรคะ ซี เอช สาม ขีดตามเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็น C double bond O แล้วก็ขีด ซี เอช เลยลูก ซ้ำด้วยใช่ไหม ก็จะเป็น ซี เอช สอง วงเล็บวงเล็บสองตัว แล้วสุดท้ายก็จะเป็น ซี เอช อะไรคะ ซี เอช สาม แบบนี้ นะคะ แบบย่อก็เหมือนเดิมนะคะ เขียนให้มันติดกันก็จะเป็น ซี เอช สาม เอาขีดออกก็จะเป็น C double bond O แล้วก็ วงเล็บ ซี เอช สอง นะคะ วงเล็บสอง แล้วก็เป็น ซี เอช สาม พูดง่ายๆคือแค่เอาขีดออก ก็คือเป็นแบบเดียวกันแล้วนะคะ โอเค หน้าต่อมานะคะ ไม่เรียนไปทวนเองนะ ทีนี้แบบที่สามนะคะ โครงสร้างแบบเส้นและมุมนะคะ เราจะชอบเขียนแบบนี้นะคะ ในบทนี้มากเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดพื้นที่ แล้วก็มองง่ายนะคะ เขาบอกว่าทำยังไงเอ่ย เส้นและมุมนะคะ จะใช้เส้นพันธะ นะคะ ไม่เขียนคาร์บอน ใช้จุดหรือการหักมุมแทนคาร์บอน ไม่เขียนไฮโดรเจน ไม่แสดงพันธะไฮโดรเจน อ่ะ ดูอย่างข้อนี้นะคะลูก ข้อแรกเลยนะคะ มี C ทั้งหมดกี่ตัวคะ อันนี้คือแบบเส้นใช่ไหมลูก อันนี้คือแบบเส้นนะอ่ะ มี C ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนะคะ แล้วก็ใช้แขนครบทุกตัวเลย มี C ทั้งหมด หก ตัว นักเรียนดูนะ วิธีการเขียนลูก อันนี้คือตัวที่หนึ่งใช่ไหม สอง สาม สี่ ห้า หก นักเรียนดูนะ อันเนี้ยอันหนึ่งอะแทนคาร์บอนตัวที่หนึ่ง แทนตัวที่สอง มีหกตัวใช่ไหม เราก็หักไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหม ง่ายๆเลยลูก หกตัว หนึ่ง อันนี้เป็นหนึ่ง สองนะ สาม สี่ ห้า หก แค่เนี้ย ง่ายๆนะคะ ทีนี้ ทีนี้นะคะลูก มาดูกันว่าแล้วอย่างเงี้ยหนูจะมอง H กันยังไงคะลูกสาวค่ะง่ายมากครูสอนมาแล้วว่า H เนี่ย ถ้ามันอยู่กับ C C มีสี่แขนใช่ไหมคะ อย่างอันเนี้ยมาแล้วหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะเหลือกี่ตัวลูกสามแขนใช่ปะหนึ่ง สอง สาม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้เขียนเนาะ เราแค่มานับให้ดูเฉยๆว่ามันเขียนยังไงนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่สองมีกี่แขนและ C มีสองแขนก็ขาดไปสาม สี่ ตัวที่สามมีสองแขนแล้วก็หนึ่ง สอง ครบนะคะ ตัวที่สี่ก็หนึ่ง สอง ตัวที่ห้าก็หนึ่ง สอง แต่ตัวที่หกลูกมีแขนเดียวก็ต้องขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีกสามก็เป็นหนึ่ง สอง สาม อ่ะทีนี้เราก็นับ H กันเป็นแล้ว H มีกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม นี่ตัวตัวที่สามนะคะ แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดังนั้น H มีสิบสี่ตัว แล้วก็ C มีหกตัว แต่เวลาเขียนเขียนยังไงนะลูก ต้องเขียน H ไหมต้องต้องเขียนอันนี้ไหมลูก ไม่ต้องนะคะ เขียนแค่นี้พอ อีกตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เขียนแค่นี้ อันนี้เขาเรียกว่าแบบเส้นและมุมนะคะ แบบนี้นะ เส้นและมุม อันนี้เรียกว่าสูตรโมเลกุลซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะคะ เอาใหม่ อันนี้แบบเส้น อันนี้เส้นและมุม แล้วก็อันนี้คือสูตรโมเลกุลนะคะ โอเค อ่า นักเรียนคะ ถ้าเกิดเราเขียนแบบย่อล่ะ แบบย่อก็ง่ายนิดเดียวเลย ตัวแรกคือ ซี เอช อะไรลูก ซี เอช สาม จ้ะ แล้วตามด้วย ซี เอช อะไรจ๊ะ ซี เอช สอง ซ้ำแน่ๆ กี่ตัวลูก อ่า สีเขียวเดี๋ยวเผื่อไม่งง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กี่ตัวลูก สี่ตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วย ซี เอช เลยคะ ซี เอช สาม แค่นี้ลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่คือแบบย่อ อ่ะ ข้อต่อมาลูก อันนี้ก็เป็นแบบอะไรเหมือนกัน แบบย่อแต่ว่ามีอะไรคะ มีขีดนะคะ จะไม่ จะเขียนแบบไม่มีขีดก็ได้นะ อ่ะ มาดูกันว่าถ้าเขียนอย่างนี้แล้วเราจะเขียนได้ยังไง จะเขียนแบบมุม แบบเส้นละมุมได้ยังไงนะคะ C ทั้งหมดกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ครูเขียนไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ นักเรียน มันมีขีด โอ เอช ด้วยเราก็ต้องขีดไป แต่ว่าเราต้องเขียน O กับ H นะคะ แบบนี้ เพื่อให้รู้ว่ามันคือตัวที่สี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาก็ อ๋อ เขาก็ให้ตัวนี้เป็น ซี เอช สาม ใช่ไหมลูก ซี เอช สอง ซี เอช สอง แล้วก็ โอ เอช เอาตายแล้วนักเรียนครูถามว่า ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันไหมเนี่ย อันนี้เขียนแบบย่อได้ไงนะ ซี เอช สาม ลูกตามด้วย ซี เอช อะไรนะ ซี เอช สอง กี่ตัวลูก สองตัวแล้วตามด้วย โอ เอช แบบเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็แบบอันเดียวกัน C กี่ตัวนะลูก C มีทั้งหมดสามตัว H มีทั้งหมดกี่ตัวลูก แปดตัว แล้วก็ O หนึ่งตัว อันนี้แบบอะไรคะ สูตรอะไรคะ สูตรโมเลกุล อันนี้แบบเส้นละมุมนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมาครูลบตรงนี้นิดนึงนะคะ มันเกินไป มันเกินพื้นที่เรานะคะ อันนี้เป็นแบบอะไรลูก เวลาดูต้องดูให้ออกก่อน เป็นแบบอะไรคะ เป็นแบบ เป็นแบบย่อนะคะ นักเรียนขา ถ้าเป็นแบบเส้น นักเรียนจะตอบผิดนะ บางคนครูตอบผิดแน่ๆเลย ถ้าเป็นแบบเส้นเนี่ย เราจะกางแผ่แบบนี้ นี่กางแผ่อย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเราเขียนว่า ซี เอช สาม ขีด ซี เอช สอง แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบย่อแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ดูนี้คือแบบย่อนะ อ่ะ แบบย่อเราจะเขียนแบบเส้นละมุมได้ยังไงคะ นักเรียนก็ดูก่อนเลยว่า แล้วครูจะขีดทำไมนี่ <laughs> อ่ะ นักเรียนก็ดูว่ามี C กี่ตัว นักเรียนสังเกตว่ามันพันกันไปหมดเลยใช่ปะ เรานับที่เป็นโซ่หลักก่อนลูก โซ่หลักก็คือตัวนี้ ยังไม่ต้องนับกิ่งมันนะ อ่า มี C ทั้งหมดกี่ตัวคะลูกสาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ได้แปดตัวนะคะ เราก็เขียนหักมุมไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ครบนะคะ ทีนี้มาไล่ดูแต่ละตัวเลยว่า แต่ละตัวมีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งมีไหมลูก ตัวที่หนึ่งไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ไม่มี ตัวที่สองลูก มี มีบนมีล่าง แล้วก็ขีดบนขีดล่างแค่นี้นะคะ ตัวที่สามมีอะไรไหม ตัวที่สามมีนี่แล้วนะ ไม่มีนะคะ ตัวที่สี่มีไหมลูก ตัวที่ โอเค ให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนค่ะ ถ้าถนัดแล้วไม่ต้องเขียนแล้วนะลูก สามไม่มี สี่ไม่มี ห้ามีไหมลูก ห้ามี ห้าทำยังไงได้รูปนี้ แล้วก็เขียนตามเขาเลยลูก ขีดลงมาแล้วก็ฟืดฟืด เห็นไหม เขาบอกไปแล้วว่าไม่เขียน C ไม่เขียน H นะคะ อ่ะ ตัวที่หกลูก ตัวที่หกมี มี C กี่ตัวด้วย มี C สองตัว จะทำยังไงให้ได้ C สองตัว ปืดอย่างนี้ ถ้ากูถามปืดอย่างเงี้ย เขาจะรู้ไหมลูกว่ามี C สองตัว เขาไม่รู้นะคะ เมื่อกี้อย่างที่ครูบอกว่าเห็นไหม ใช้การหักมุมแทน หนูก็ทำยังไงเอ่ย หนูก็หักมุมตามเขานี่แหละ ดูนะ หนูก็จะเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นะคะ แค่เนี้ย ถ้ามีตัวที่สามก็สามหักมุมไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเบอร์อันนี้มีกี่ตัวลูก มีแค่สองตัวแล้วก็แค่สองตัวพอนะคะ แล้วก็ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดนะคะ ข้อนี้เรียบร้อยนะคะ เขียนง่ายๆ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมา อันนี้เป็นแบบอะไรลูก แบบย่อหรือแบบเส้น ต้องเป็นแบบเส้นนะคะ อ่ะ ลองเขียนแบบย่อดิ ก็จะเป็น ซี เอช สาม ครูไม่เขียนขีดแล้วนะ C double bond O แล้วก็ ซี เอช สาม เห็นไหมลูก แล้วถ้าเป็นแบบเส้นละมุมอ่ะ มี C กี่ตัวลูก C สามตัว หนึ่ง สอง สาม ตัวที่หนึ่งมีอะไรไหม ไม่มี ตัวที่สองมีอะไรด้วยเนี่ย มี double bond O double bond O ต้องเขียนนะคะ สูตรโมเลกุลนะ สูตรโมเลกุลมี C กี่ตัวลูก C มีสามแน่ๆเลย H นะคะ H หก แล้วก็ O หนึ่งตัวแค่นี้เอง อืม ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมา ตัวต่อมาเขียนแบบเส้นละมุมให้ครูดูหน่อยก็ได้มา เอาเส้นละมุมก่อน เอาแบบย่อก็ได้มา ช่วยกันแบบย่อ นักเรียนขาจะสังเกตว่า ซี เอช สาม ตัวนี้ ซี เอช สาม นี้ซ้ำกันไหมลูก ถ้าซ้ำกันนะคะ ให้ลูกสาวเวลาเขียนเนี่ยเขียนไล่ไปทางนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวงเล็บ ซี เอช สาม บอกแล้วนะว่าวงเล็บเพื่อให้เขารู้ว่ามันคือกิ่งนะคะ มีกี่ตัวลูก สองตัว แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ หัวสีเขียวนะ หนูจะได้รู้เป็นตรงนี้อ่ะ ตามด้วย ซี เอช แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ซี เอช สอง ซ้ำไหมลูก ซ้ำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวงเล็บ ซี เอช สอง สองตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วย ซี เอช อะไรคะ ซี เอช สาม ลูก นะคะ ถ้าเขียนแบบเส้นละมุม เขียนแบบเส้นละมุม ก็เอาแนวตรงก่อน ตรงนี้นะคะ ว่ามันมี C ทั้งหมดกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวที่มีก็คือตัวที่สองก็ลากมาลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาอะไรเนี่ยนะคะ อ่านักเรียนดูนะลูก ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย อ่ะพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะและวงและตัวนี้ซ้ำจ้า ซ้ำจ้า ซ้ำจ้า แสดงว่ามี ซี เอช สาม กี่ตัวลูก สามตัวใช่ไหม เราก็ต้องเขียนวงเล็บ ซี เอช สาม วงเล็บกี่ตัวนะ สามตัว แล้วตามด้วยตัวอะไรคะลูก ตามด้วยตัวนี้ตัวเหลือตัว C ตัวเดียวก็เขียน C ตัวเดียวลูก แล้วก็ตามด้วย C อะไรคะลูก ตัวนี้นะนะ ตัวนี้นะนะ ตามด้วย ซี เอช ลูกสาวขาพันธะเดี่ยวไม่เขียนแต่พันธะคู่และพันธะสามต้องเขียนนะคะ ก็ขีดขีดนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะ แล้วก็เป็น ซี เอช ลูก แล้วก็เป็นตัวนี้มา แล้วก็เป็น C แล้วก็ลูกสาวสังเกตว่ามันซ้ำอีกแล้วถูกต้องไหมอ่า นี่ค่ะ ต้องเขียนวงเล็บไหมลูก ต้องเขียนเพราะมันเป็นกิ่งมันซ้ำกันนะคะ ก็จะเป็น ซี เอช สาม กี่ตัวลูก สองตัว เขียนแบบ เขียนแบบเส้นละมุมบ้างลูก ถ้าเขียนแบบเส้นละมุมก็จะเป็นมีนับตัวนี้ก่อนใช่ไหม กี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีตรงไหนบ้างลูก ตัวที่หนึ่งไม่มีอะไร ตัวที่สองมีบน มีล่าง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เนี่ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่ห้ามีใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้ามี คุณนับถูกไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้านะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ลูกสาวขาครูขออนุญาตลบนะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่าดูสะอาดตานิดนึงก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ข้อนี้มีพันธะคู่ลูกสาวจะนับยังไงเอ่ย ดูนะลูก เวลานับนับอย่างนี้นะคะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง สอง สามแล้วพันธะคู่ ดูนะครูก็ทำเหมือนเดิมเลย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามแล้วพันธะคู่ ง่ายไหม หนูจะขีดบนขีดล่างได้หมดเลยนะคะ หนูอาจจะเขียนนี้ก็ได้ อ่า ตอนแรกเป็นนี้ก่อนเนอะ บนล่าง แล้วก็ตัวที่ห้านี่เนาะ เรียกว่าครูขาแล้วถ้าหนูไปเจอหนูขีดบนแบบนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้หมดให้รู้เถอะว่าเป็นพันธะคู่นะคะ เอาใหม่นะ นับใหม่นะลูก หนึ่ง สอง สาม แล้วพันธะคู่ เราก็นับแบบนี้เหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วพันธะคู่ เขียนแบบนี้ง่ายๆนะคะ โอเค สูตรโมเลกุลหนูไปนับเองแล้วกันนะคะ ลูกมันไม่น่ายากแล้ว สี่กี่ตัว H กี่ตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาถึงงานบ้างนะคะ คือหน้าสามนี่แหละนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายบางข้อแล้วกันนะคะ อ่ะ ลองดูข้อแรกเลย ข้อแรกเนี่ย เหมือนจะง่ายสุดในนี้แล้วแหละนะคะ แต่ทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันง่าย เรียกยากออกมาทำเองนะคะ อ่ะ โอเค ข้อนี้นะคะ โอ้แบบย่อยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย ก็จะกลายเป็น ซี เอช สาม ใช่ไหมลูก แล้วก็วงเล็บ ซี เอช สอง ซ้ำกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตามด้วย ซี เอช สาม นะคะ โห เส้นและมุมยิ่งง่าย มี C ทั้งหมดกี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง เดี๋ยวแถมให้เรื่อยๆนะ แถมให้เรื่อยๆ เห็นไหมลูกซ้ำกันอีกแล้ว งั้นเราต้องเขียนอะไรก่อน ซี เอช สาม จำต้องมีวงเล็บไหมลูก ถ้าซ้ำน่ะ ก็ต้องมีสามตัวนะคะ แล้วก็ไล่มาเลยลูก C แล้วก็เป็น ซี เอช สอง แล้วก็เป็น ซี เอช สาม ลูก อ่ะ เวลาเขียนนะคะ นับโซ่ตรงก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่มีก็คือตัวที่สองก็จะเป็นบนล่างแบบนี้นะคะข้อหนึ่งข้อสองครูเชื่อว่าหนูไม่มีปัญหาหรอกนะคะ มันจะเริ่มที่ข้อสามแหละ อ้าวครูแล้วงี้จะทำยังไงนะคะ หนูเวลาหนูเขียนน่ะไม่ต้องคิดมากลูก ค่อยๆไล่ไปเลยนะคะ จากซ้ายไปขวาเริ่มตัวแรกเลยก็จะเป็น ซี เอช สาม ลูก นะคะ แล้วก็ไล่ตัวนี้มานะ ตัวที่สองต่อมาก็จะตามด้วย C แล้วก็ต้องวงเล็บลูก ซี สอง เอช ห้า ที่วงเล็บเพราะว่าเป็นกิ่งใช่ไหมคะ มีกี่ตัวลูก มีสองตัว แล้วก็ตามด้วย ซี เอช สอง แล้วก็ตามด้วยตัว C แล้วก็ซ้ำอีกแล้วเห็นไหมลูก ก็จะเป็นวงเล็บ ซี เอช สาม วงเล็บกี่ตัวคะ สามตัว อ่ะแบบโครงสร้างแบบเส้นละมุมบ้างนะคะ อย่างที่บอกก็นับตัวนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าตัวคิดไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวหนึ่งไม่มีอะไร ตัวที่สองลูกมันเป็น ซี สอง เอช ห้า ดังนั้น หนูก็ต้องทำเป็นแบบว่าหักสองมุมเหมือนเดิม ก็คือข้างบนนะ ครูเขียนสีเขียวให้อ่ะ นักเรียนใช้สีเดียวกันได้เลยนะคะ แต่ว่าครูเขียนให้หนูดูเฉยๆนะ ซี สอง แสดงว่ามี C มีสองตัว ข้างล่างก็ตึกตึกสองตัวเหมือนกัน ตัวที่สามไม่มีอะไร ตัวที่สี่มีข้างบน มีข้างล่างนะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ห้าไปทำมาเองเนาะ เผื่อทำได้นะคะ ข้อที่หกเดี๋ยวครูสอนให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหนูทำผิดนะคะ เขาบอกเส้นละมุมมาลูก อันนี้คือโครงสร้างแบบปิดหนูจำได้ใช่ไหม ทีนี้เวลาเขียนนะคะ เวลาเขียน เดี๋ยวครูทำแบบ ทำข้อนี้ให้ดูเลยก็ได้นะคะ อ่ะ อย่างข้อนี้โครงสร้างเส้นละมุมอ่ะ เขาบอกว่ามันจะต้องไม่เขียน C ไม่เขียน H ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบย่อเนี่ย หนูต้องเขียน ครูเขียนแบบลูอิสให้ดูก่อนละกันนะคะ อันนี้มีกี่เหลี่ยมลูก หกใช่ไหมคะ โอเค เราก็ค่อยไล่เลยนะ เวลาเขียนแบบลูอิสก็คือมันก็คือเส้นใช่ไหมลูก หนูก็ขีดให้ได้หกก่อน โอ้กอด อ่ะ นะคะ แบบนี้เสร็จนะ แล้วหนูก็มาไล่ดูว่าอันไหนที่เป็นบรรทัดคู่มันจะสลับกัน อย่าผิดนะ แล้วก็มาไล่แขน H ทีละตัวลูก ว่ามันเหลือกี่เส้นแล้วนะคะ นักเรียนดูนะ อันนี้ได้กี่เส้นแล้ว ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือกี่เส้นลูก นักเรียนใช้สีเดียวได้เลยนะคะ แต่ครูเขียนแยกให้หนูดูเฉยๆ ตัวนี้ก็ H ตัวเดียวใช่ปะ มีสามแขนก็เหลือ H ตัวเดียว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 นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันมีอะไรต่อลูก มันมีเส้นต่อ ครูเขียนสีเขียวนะ ปื๊ด นะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น C double bond O แล้วก็ปื๊ดลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะลูก C C เขียนไม่สวยไม่เป็นไรนะคะลูก เราสวยก็ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะ เออ เล่นคนเดียวนะฮะ โอเค ต่อมาเรามาเช็คกันว่ามันเหลือ H ต้องใส่อีกกี่จุดนะจ๊ะ นี่ก็จะเหลือแขนเดียวเหมือนกัน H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  โอเค ครบแล้วนะคะ ตรงกลางไม่ต้องใส่เพราะอะไรลูกมันครบสี่แขนแล้วเห็นปะหนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้การเขียนแบบย่อนะคะ การเขียนแบบย่อก็เหมือนเดิมก็คือเราไม่แจกแจง H เราใส่ H ลงไปนะคะ ก็ทำไงลูก ตัวนี้ก็จะเป็น C H นะคะ ปืด C H จริงๆเราก็ขีดก่อนก็ได้นะ อ่ะ แป๊บหนึ่งลูก ถ้าจะเกินละ อ่ะ มาดูนะคะ เราก็ใส่ H ไปเลย ใส่ H ไป ใส่ H ใส่ H อ่ะ แล้วก็มาดูบรรทัดคู่ ตืด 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 นะคะ ถ้าเหมือนเดิมลูก เราก็แค่ใส่ H ไปด้วย อ๋ออ๋อ อุ้ยแบตเตอรี่ต่ำแล้ว ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราจะรีบ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะ แบบนี้นะ เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นแบบย่อนะคะ เดี๋ยวให้เราลองทำมานะคะ หน้าเนี้ย หน้าเนี้ยเอาให้เสร็จ ครูเอาถึงแค่หน้าสามก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะพยายามไม่ไปเรื่องนี้ ไปเรื่องนี้ช้าๆหน่อยนะคะ ให้หนูลองไปทำมาเองแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยด้วยกัน โอเค น่าจะพอทำได้เลยเนอะ โอ้โอ้ ตัวนี้อีก ตัวนี้อีก โห พอเห็นแล้วแบบนึกขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะลูก เวลาที่เรานับนะคะ มันก็คือ สามตัวด้วยกัน ดูนะลูก อันนี้เป็น C ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เต็มที่ไปนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด นะคะ อยากจะเขียนให้ดูเต็มที่เลยนะเนี่ย ลองไปทำก่อนละกันนะคะ เผื่อทำได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยด้วยกันนะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย